คุกกี้รสลูกสน ทำไมน่าเศร้าแบบนั้นล่ะ ไม่อยากฟังเพลงต่อแล้วเหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อย ก็แค่ ครอบครัวคืออะไรแบบนั้นสินะ ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ที่สร้างฉันขึ้นมา หรือคุกกี้ที่เชื่อมโยงด้วยไซรัปเดียวกัน ฉันไม่รู้เรื่องพวกนั้นเลยสักนิด
ไม่รู้สินะ จำได้หรือเปล่า เรื่องเล่าของเหล่าคุกกี้จากหมู่บ้านที่ถูกทิ้งของอาณาจักรวานิลา ถึงตอนที่คุกกี้พวกนั้นกำเนิดขึ้น พวกเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคุกกี้ตัวอื่นอยู่อีก แต่สายสัมพันธ์สุดพิเศษก็นำพาให้มาพบ แล้วก็บรรจบกลายเป็นตัวตนแสนล้ำค่าแก่กันและกัน เธอเองก็ลองนึกถึงตัวตนที่แสนล้ำค่าสำหรับเธอสิ ครอบครัวน่ะมีอยู่หลายรูปแบบนะ
ตัวตนที่แสนล้ำค่า
งั้นลองฟังเรื่องราวส่งท้ายปีของครอบครัวที่เชื่อมโยงกันด้วยสายใยอันล้ำค่าดูไหม
เชื่อมโยงด้วยสายสัมพันธ์สุดพิเศษ ตัวตนที่แสนล้ำค่า ฮ่ารอเดี๋ยวสิ ฉันกำลังคิดเรื่องสำคัญอยู่ ฮะ ว่าไงนะ แน่นอน พวกเธอและป่าแห่งนี้ต้องล้ำค่าสำหรับฉันที่สุดอยู่แล้ว ฮะ อะ จริงด้วย ฉันไม่ได้อยู่ตัวเดียวสักหน่อย ผ้าพันคอที่ฉันเตรียมมาเป็นไงอุ่นมาก ค่อยยังชั่วที่ถูกใจ เห็นว่าให้ส่งท้ายปีกับครอบครัวแสนล้ำค่า งั้นฉันก็จะฉลองสิ้นปีกับพวกเธอ เพราะเราคือครอบครัวนี่นะ